ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีค่ะ จากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตามการโคจรของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยลัคนาราศีที่จะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายนะคะ ได้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวลัคนาราศีธนู คือหมายถึงว่าดีขึ้นแบบดีขึ้นชัดเจนก็คือ2ลัคนาราศีนี้นะคะ เพราะถ้าตามศาสตร์ไทยเนี่ยที่บอกว่าดาวพฤหัสบดีนะคะ โคจรเข้ามาราศีมิถุนเท่ากับว่าดาวพฤหัสมาทับชาวลัคนาราศีมิถุนและเล็งชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวมิถุนกับธนูนะคะสองลัคนาราศีนี้ก็เลยจะได้รับอิทธิพลได้รับพลังงานจากดาวพฤหัสบดีนะคะ ดีขึ้นแบบชัดเจนเลยนะคะ ก็ เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะได้ขยับขยายนะคะ ทั้งเรื่องของธุรกิจนะทั้งเรื่องของความคิดจิตใจทัศนคตินะคะ มันจะเป็นการเจริญเติบโตทางความคิดการกระทำ ธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของงานสายงานอาชีพนะคะ มันก็จะต้องมีการ ขยับขยายนะคะ มีลาภผลกำไรที่ดีนะคะ มี คู่ค้ามีหุ้นส่วนที่ดีนะคะ ก็จะมีตัวช่วยที่ดีเข้ามานะคะ ก็ทำให้คุณ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จเป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยของคุณนั่นเองนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะกับทั้งสองลัคนาราศีนี้นะคะ ก็ขอให้ คุณโชคดีนะคะ ตามคำพยากรณ์เนาะดีใจด้วยค่ะ